นี่ครูเห็นข่าวสวของสหรัฐนะคะร่อนหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของประเทศไทย คัดค้านการยุบพรรคก้าวไกลค่ะ โดยมีคุณอนันต์ปันยารชุนเนี่ยนะคะเข้ามาสนับสนุนด้วยครูมีคำถามค่ะว่าสหรัฐนะคะที่เราเคยพูดกันว่าประเทศนี้นั่นแหละคือประเทศที่มีผลได้ผลเสียกับพรรคนี้ แล้ววันนี้เราพิสูจน์แล้วว่ามันเป็นความจริงไหมคะเมื่อครั้งใดเมื่อคราใดนะคะที่พรรคนี้มีปัญหาสหรัฐจะเข้าเผือกตลอดคอยปกป้องพรรคนี้ตลอดทั้งๆที่ประเทศในกลุ่มอาเซียนหรือเอเชียนะคะซึ่งเป็นประเทศในฐานะพี่น้องเพื่อนบ้านของเรากันเองไม่เคยมาเผือกเลยแต่สหรัฐนะคะมาทั้งสภามาทั้งสวสิ่งที่เขาทำมันไม่ใช่มารยาทนะคะทางด้านการต่างประเทศการเรื่องใดเป็นเรื่องของการต่างประเทศนะคะมันเป็นเรื่องของเขาถามว่าใครเคยเข้าไปยุ่งกับเรื่องของสหรัฐได้ไหมคะไม่มีทางค่ะแต่เราเป็นประเทศอะไรคะที่เขาเนี่ยเข้ามาเผือกได้ทุกประเทศนะคะมีระบบการปกครองมีศักดิ์ศรีเป็นของตัวของตัวเองค่ะไม่จำเป็นต้องมีประเทศใดนะคะเข้ามาเผือกทั้งสิ้นและที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาเพราะผลประโยชน์นะคะครูบอกเลยว่านะคะประเทศไทยเป็นผลประโยชน์ของสหรัฐซึ่งเกี่ยวข้องกันกับพรรคกลานะคะเพราะฉะนั้นหากพรรคกลาเนี่ยถูกยุบไปนะคะสหรัฐก็พลอยนะคะเสียนะคะสิ่งที่ตัวเองกำลังจะฮุบไปด้วยฉะนั้นการร่อนจดหมายนะคะจากสวของสหรัฐอเมริกามันมีประโยชน์มากค่ะสมัยก่อนเนี่ยเมื่อเราพูดกันว่านะคะประเทศไทยเราเนี่ยนะคะกำลังเสี่ยงนะคะที่จะถูกกลายไปเป็นผลประโยชน์ของสหรัฐโดยผ่านพรรคกลาเนี่ยคนไม่เชื่อเพราะมันเป็นเรื่องไกลเกินตัวนะคะไม่จริงหรอกนะคะอะไรเอาสหรัฐนะคะเข้ามาข้องเกี่ยวเข้ามาพูดนะคะมาดิสเครดิตเขาคุณเห็นแล้วไหมคะว่าสหรัฐนะคะเข้ามาแล้วนะคะแล้วก็คัดค้านการยุบพรรคก้าวไกลเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้ามายุ่งกันเข้ามาเผือกมาทำเท่าเนี่ยมันก็มีเรื่องเดียวคือฉันมีผลประโยชน์เกี่ยวด้วยเสียใจนะคะเสียใจซ้ำซ้อนจริงๆสำหรับคุณอนันต์ปันยารชุนซึ่งเคยเป็นนายกนะรัฐมนตรีของประเทศไทยคนคนนี้เป็นผู้ใหญ่อีกคนที่ไม่สมกับการเป็นผู้ใหญ่คุณอนันต์คุณทราบไหมคะว่าพรรคนี้เนี่ยเขาถูกศาลรัฐธรรมนูญนะคะวินิจฉัยเรื่องอะไรเรื่องเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันของชาติฟังใหม่อีกครั้งนะคะเผื่อหูไม่ดีนะคะเรื่องเซาะกร่อนบ่อนทำลายชาติเพราะฉะนั้นการที่คุณอนันต์เนี่ยนะคะมีภาพมากมายนะคะที่เข้าไปให้คำปรึกษากับพรรคเนี่ยนะมีอยู่สองอย่างว่าคุณไม่รู้นะคะกับคุณเห็นดีเห็นงามด้วยมีความอิจฉาอยู่ในใจมีความริษยาอยู่ในใจเห็นลุงตู่เป็นที่ชื่นชมของประชาชนเห็นลุงตู่นะคะเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยซึ่งคุณไม่เคยได้มาถึงจุดนี้ตรงนั้นหรือเปล่าคะพวกคนแก่ๆกะโหลกกะลานะคะอย่างเช่นคุณอนันต์เนี่ยนะคะถึงได้เข้ามาทำเป็นเดือดเป็นร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยนะคะสิ่งที่สวสหรัฐว่อนหนังสือขึ้นมาครูว่ามันเป็นสิ่งที่ดีค่ะมันทำให้ประเทศไทยเราต้องรีบจัดการค่ะเพราะว่าประเทศไทยมันไม่ใช่แต่ของไทยทุกส่วนแล้วมันมีบางคนเนี่ยนะคะจะมาทำเท่าในบางส่วนของชาติเรามันจะกลายเป็นผลประโยชน์ของสหรัฐนะคะโดยยังมีไอ้พวกคนแก่นะคะไร้สาระแก่กะโหลกกะลาอีกไม่เท่าไหร่นะคะก็จะไปแล้วเนี่ยควรทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ กับทำร้ายชาติทำร้ายสถาบันครูไม่เคยศรัทธาครูไม่เคยนับถือนะคะมานานเนื่องจากพฤติกรรม ยิ่งนานวันก็ยิ่งชัดเจน เพราะฉะนั้นนะคะวันที่เจ็ดขอให้เป็นดุลพินิจของศาลท่านจะพิจารณาว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ คนไทยอ่ะนะคะเขาก็ลุ้นพอแล้วสหรัฐประเทศตัวเองยังเอาไม่รอดเลยผู้นำตัวเองเนี่ยยังเอาไม่รอดต้องเปลี่ยนนะต้องเลือกกันใหม่ ถูกยิงหัวแต่ไม่โดนหัวไปโดนหู เพราะฉะนั้นเนี่ยไปดูแลบ้านเมืองตัวเองดีกว่า ไปห่วงบ้านเมืองตัวเองดีกว่า อย่ามาทำเท่านะคะที่บ้านเมืองของประเทศไทยเลยค่ะ เขาไม่ได้ต้อนรับค่ะ ออกไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ